ความสำเร็จครั้งนี้อันตรายขนาดนั้นเชียว
โลกนี้มีเรื่องมากมายที่ต้องเดิมพันแต่โชคดีที่ครั้งนี้โชคเข้าข้างเรา
หนิงหนิงเจ้ารับปากข้านะต่อไปจะต้องใช้ชีวิตให้ดี
ได้หม่อมฉันรับปาก ฝ่าบาทมีราชองค์การคงได้กลับเมืองหลวงโดยเร็วองค์หญิงดีพระทัยไหม
องค์หญิงใหญ่เล่อหยางตั้งแต่ออกจากเมืองหลวงก็ตายด้านเรื่องครอบครัวแล้ว ตอนนี้ต้าเย่สงบสุขแดนเหนือเป็นสุขนางได้ทำหน้าที่ของนางแล้ว ข้าในตอนนี้คือเสินจืออี้ ข้าทนความเสแสร้งของราชวงศ์มามากหากเป็นไปได้ ข้าไม่อยากกลับไปอยู่ในกรงอีกแล้วล่ะ เจ้าล่ะหนิงหนิงต่อไปเจ้าคิดจะทำยังไงกับอาจารย์เซี่ย ความในใจของเขาข้าไม่ขอออกความเห็น ข้าแค่กังวลอยู่บ้าง เจ้ารักอิสระแต่อาจารย์เซี่ยตรงกันข้ามเลย เขาวางแผนทุกย่างก้าวทุกสิ่งอย่าง การชอบคนที่อันตรายขนาดนี้มันเหนื่อยมากนะ เจ้าคิดดีแล้วจริงเหรอ
หากชีวิตสุขสบายได้ใครจะอยากเดินอยู่บนขวากหนาม มีแต่เรื่องเสี่ยงตายทั่วทิศ องค์หญิงเขาไม่รู้ชีวิตเขาที่ผ่านมา ทั้งดิ้นรนและก็ไม่ง่าย คนอื่นเคารพเขาเกรงกลัวเขาแต่ข้ากลับรู้สึกสงสารเขา ข้ายังไม่ได้คิดว่าจะทำยังไงต่อรู้เพียงว่า ไม่อยากให้เขาต้องเดียวดายอีก
เจ้าตกหลุมรักแล้ว
ใช่ข้าตกหลุมแล้วละองค์หญิงมีวิธีรั้งข้าไว้บ้างไหม
อ้ายเจ้าถามข้าเหรอ ถ้าให้ข้าพูดจะให้ดีโลกนี้คงมีน้ำลืมรักเพียงดื่มเข้าไปก็ลืมหมดทุกสิ่ง ไร้รัก ก็ไร้ทุกข์
แต่ว่าเขาทั้งคน จะให้ข้าลืมได้ยังไง องค์หญิง บางครั้งข้าก็คิด ว่าข้าทำผิดไปหรือเปล่า
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ก่อนนี้ ข้าเคยเลือกเดินทางผิด ทำเรื่องผิดมามาก จุดจบก็พบกับกรรมตามสนอง ภายหลังข้าก็ได้โอกาสจึงได้คิดจะเปลี่ยนชดเชย เดินทีละก้าวมาจนถึงตอนนี้ ถึงแม้จะแก้ไขได้บ้างแล้ว แต่ข้ากลับรู้สึกกลัว
เจ้ากลัวอะไร
ตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าใช้วิธีที่ข้าคิดว่าเป็นวิธีที่ดีเพื่อแก้ไข แต่สิ่งที่ข้าคิดว่าดีสำหรับพวกเขาแล้วจะเป็นเรื่องดีจริงเหรอ ถ้าพวกเขายังมีทางที่ดีกว่านี้ล่ะ
เจ้าน่ะชอบคิดมากเกินไป คิดนั่นคิดนี่แล้วสุดท้ายก็ทำตัวเองหัวหมุน หนิงหนิง เจ้าต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อว่าทุกอย่างคือสิ่งที่ดีที่สุด ต้องเชื่อในตัวเอง และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน
องค์หญิง ท่านต่างหากที่ฉลาด